Stranger Things ซีซั่นห้า Volume ที่ หนึ่ง สี่ ตอนแรกเป็นยังไงกันบ้างครับ สมการรอคอยกันหรือเปล่า สำหรับผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าใน Volume หนึ่งนี้ เหมือนกับเป็นอารัมภบทของบทสรุปที่ยิ่งใหญ่ ที่ตัวผมเนี่ยค่อนข้างที่จะประทับใจกับ สี่ ตอนแรกมากๆครับ เพราะรู้สึกว่าซีรีส์เนี่ยเข้าเรื่องเร็ว ไม่ได้กระจัดกระจายเนื้อเรื่องมากไปเหมือนกับซีซั่นก่อน และดูเป็นกลุ่มก้อนชัดเจนกว่าซีซั่นที่ผ่านๆมาอีกด้วย มีทั้งความ nostalgia ถึงซีซั่นเก่าๆ และยังมีอะไรใหม่ๆ ที่จะพาเราไปสำรวจ รวมไปถึงสุดยอดเซอร์ไพรส์ที่ทำเอากรี๊ดกร๊าด ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยตื่นเต้นอยากจะดู Volume สอง กันต่อแล้วครับ ในวันนี้เช่นเคย เรามาพูดคุยแล้วก็สรุปประเด็นกันสักหน่อยครับ กับ สี่ ตอนแรกของ Stranger Things ซีซั่นที่ ห้า Volume ที่ หนึ่ง ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้าง แต่ก่อนจะไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ผมมีความสุขมากๆเลยนะครับ ที่ได้ดูทั้ง It Welcome to Derry และ Stranger Things ไปพร้อมกัน เป็นเหมือนกันไหมก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยก็ได้นะครับ ซึ่งเรื่องราวของซีซั่นที่ ห้า นี้เนี่ยเขาระบุไว้เลยนะครับว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ สาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เรื่องราว สาม วันก่อนที่จะครบรอบ สี่ ปี วันที่วิลไบเออร์สได้หายตัวไปใน Upside Down ซึ่งผมเชื่อว่าวันที่ หก พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด จะเป็นวันที่อยู่ในตอนสุดท้ายของซีซั่นอย่างแน่นอนครับ ภายหลังจากกลับมาจากแคลิฟอร์เนียทำให้ครอบครัวไบเออร์สก็ต้องย้ายมาอยู่ที่บ้านของวิลเลอร์เป็นการชั่วคราวครับ เพราะว่าในตอนที่ สาม เนี่ยจอยส์ก็น่าจะขายบ้านไปแล้วทำให้ครอบครัวของเธอก็มาอยู่ที่นี่ซะเลย ซึ่งจากตอนต้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเหล่าฮีโร่แก๊งเด็กๆของเราเนี่ยกำลังวางแผนเพื่อที่จะออกตามหาเวกนาที่หลบหนีหายไป หลังจากที่มันเนี่ยได้บาดเจ็บสาหัส โดยที่พวกเขาเนี่ยได้วางแผนกันมามากกว่า สามสิบ ครั้งแล้วครับ กับภารกิจแฝงตัวเข้าไปในพื้นที่ของทหาร ณ บริเวณห้องสมุดฮอลกินส์ ที่เขาเรียกโดยโค้ดกันว่า แม็กซี่ หรือว่า บิ๊กแม็ก โดยที่มีสายเนี่ยคือตัวของเมเร่ และคนที่กระจายข่าวผ่านวิทยุก็คือตัวของโรบิน ที่สถานี ดับเบิลยู เอส คิว เค ที่เป็นเหมือนกับฐานทัพประชุมลับของพวกเขานั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยรอยแยกที่เกิดขึ้น ทางกองทัพเนี่ยก็ได้เอาแผ่นเหล็กมาปิดไว้แล้วทั่วเมืองครับ และในชีวิตวัยเรียน ตัวของดัสตินเองตอนนี้ก็ถูกเพ่งเล็งครับ จากการที่เขาเนี่ยเป็นสมาชิกของ Hellfire Club ที่เอ็ดดี้เป็นคนก่อตั้ง และตอนนี้เนี่ยเอ็ดดี้ก็ถูกตราหน้าว่าเป็นคนที่เปิดประตูนรกขึ้น แม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะตายไปแล้ว จนสุดท้ายดัสตินก็โดนแก๊งชมรมบาสเล่นงานซะยับไปเลย ทางด้านของกองทัพเนี่ยนำโดยซอลิแวนก็ยังคงออกตามล่าตัวของอิเลเว่นเหมือนเดิมจากในซีซั่นที่ สี่ ในขณะที่เธอเนี่ยกำลังฝึกฝนพลังเพื่อรับมือกับเวกนา และก็ยังมีอีกหนึ่งคนที่อันตราย นั่นก็คือตัวของด็อกเตอร์เค ที่เธอนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะหาวิธีรับมือยาก แล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องของ Upside Down แถมยังมีแผนการรับมือกับผู้มีพลังจิตทุกคนอีกด้วยนะครับ ทางด้านของฮอลลี่วิลเลอร์น้องสาวของไมค์แล้วก็แนนซี่ก็พบว่าเธอนั้นมีเพื่อนในจินตนาการที่ไม่มีใครเข้าใจจนไมค์เนี่ยได้มีการปลอบโยนน้องสาวโดยการที่มอบของขวัญที่เป็นเหมือนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นก็คือหมาก ดี เอ็น ดี ของ Holly the Heroic ซึ่งไมค์เนี่ยบอกว่าตัวของ Holly the Heroic คนนี้เนี่ยได้รับพลังมาจากสวรรค์ใช้เวทมนต์ได้และเสกประตูมิติได้ซึ่งประโยคตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนจำไว้เป็น key ก็ได้นะครับผมว่าตรงนี้เป็น hint ให้กับอนาคตของตัวละครของฮอลลี่แน่นอน ไม่แน่ว่าเธอเนี่ยอาจจะมีพลังจิตในตอนท้ายเหมือนกันนะครับ และในค่ำคืนภารกิจแฝงตัวกลับดูจะดำเนินไปได้ไม่ค่อยสวยครับพอระหว่างที่ฮอปเปอร์แฝงตัวเข้าไปใน Upside Down วิลได้รับรู้ถึงอสูรดีมอกอกอนเหมือนกับว่าเขาเนี่ยก็คือมัน และดีมอกอกอนก็ได้ฉีกรอยแยกระหว่างมิติเพื่อที่จะมาจับตัวของฮอลลี่ไป ซึ่งหากใครเคยสังเกตก่อนหน้านี้เนี่ยในซีซั่นแรกฮอลลี่ก็ได้เคยเห็นการมาถึงของอสูรดีมอกอกอนมาแล้วที่บ้านของวิลด้วยนะครับ ไม่แน่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาตัวของฮอลลี่เองอาจจะเป็นเป้าหมายของเวกนามาโดยตลอด และเพียงในตอนที่สองเท่านั้นซีรีส์เนี่ยก็ทำให้เราเห็นถึงความโหดดุของซีซั่นนี้ที่ไม่ประนีประนอมต่อใครทั้งนั้นครับ เมื่อดีมอกอกอนได้ออกมาทำร้ายทั้งคาเรนและเท็ดก่อนจะลักพาตัวของฮอลลี่ไป นั่นจึงทำให้แอลเนี่ยต้องไปที่ Upside Down เพื่อช่วยตัวของฮอลลี่และตัวของฮอปเปอร์เองเนี่ยก็อยู่ที่นั่นอยู่แล้วและแล้วภารกิจทั้งหมดก็เริ่มต้นขึ้นทั้งใน Upside Down และก็โลกปกติที่จะคอยค้นหาสัญญาณจากอีกโลกหนึ่งเพื่อใช้ติดต่อสื่อสาร แต่แล้วเนี่ยจุดเปลี่ยนใหญ่ๆก็ได้มาถึงครับ เมื่อวิลได้รับรู้ว่าตัวเขาสามารถเข้าถึงจิตใจของเวกนาได้ทำให้วิลเนี่ยเห็นในสิ่งที่เวกนาเห็น และสามารถเข้าไปในจิตใจของเป้าหมายของเวกนาได้ และเป้าหมายของเวกนาก็คือการลักพาตัวเด็กครับ ซึ่งเวกนาจะทำเหมือนกับที่มันลักพาตัววิลไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม โดยที่มันจะกลายเป็นร่างของเฮนรี่คริวมาพูดคุยตีสนิทและบอกถึงวิธีที่จะช่วยพวกเขาจากสัตว์ประหลาด โดยที่ฮอลลี่เนี่ยเรียกชื่อของเฮนรี่เล่นๆว่าเขาคือมิสเตอร์วอสซิต มีที่มาจากมิสวอสซิตสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติเนี่ยที่สามารถเดินทางข้ามเวลาได้จากหนังสือนิยาย A Wrinkle in Time นิยายแฟนตาซีสุดคลาสสิก ซึ่งเป็นนิยายที่ฮอลลี่อ่านอยู่นั่นเอง จริงๆเนี่ยจะบอกว่ารายละเอียดเล็กๆในซีรีส์ก็คงจะเป็นการบอกใบ้เล็กๆของผู้กำกับถึงวิธีแก้ไขหรือ hint อะไรหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์ด้วยนะครับ ซึ่งแผนการนี้ของเวกนาเนี่ยทำให้เขาเหมือนกับเป็นพวกของเฟรดดี้ครูเกอร์หรือเพนนีไวส์ ที่ต้องการลักพาตัวของเด็กๆไปด้วยเหมือนกันนะครับ และหนึ่งในเป้าหมายของเวกนาก็คือตัวของเดเร็กเทิร์นโบลเด็กแสบจอมบูลลี่เพื่อนร่วมชั้นของฮอลลี่ ผ่านการรับรู้ของวิล มันจึงเป็นที่มาของภารกิจช่วยชีวิตสุดอลหม่าน โดยได้ความช่วยเหลือจากเอริก้าให้ไปวางยาสลบที่บ้านเทิร์นโบลและพาพวกเขาเนี่ยไปในที่ปลอดภัย ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้วางแผนเพื่อติดตามตัวของดีมอกอกอนไปด้วยเลยสองเด้งครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อดีมอกอกอนจู่โจมวิลก็ได้รับรู้ถึงศูนย์รวมจิตใจและถูกพาไปยังสถานที่ปริศนาที่เราเด็กๆได้ถูกเถาวัลย์กำลังทำอะไรบางอย่างกับพวกเขา เหมือนกับที่เวกนาทำกับวิลเหมือนกันนะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็น pattern เดียวกันเลยที่เวกนาให้ดีมอกอกอนออกมาลักพาตัวของวิลไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แต่มาในรอบนี้มีเด็กเพิ่มขึ้นเพื่อแผนการบางอย่างของมัน ซึ่งถ้าหากใครดูดีๆสถานที่ลึกลับอันนี้เนี่ย ที่วิลเห็นนิมิตแล้วก็วาดขึ้นมามีลักษณะเหมือนกับรูหนอนที่คุณครูคลาร์กวาดเอาไว้ในห้องเรียนที่เอริก้ากำลังเรียนอยู่ด้วยเลยนะครับ ไม่แน่ว่าผู้กำกับอาจจะกำลังบอกใบ้อะไรบางอย่างกับเราเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางข้ามเวลาและอวกาศไปด้วยเลย ก่อนที่ทางแก๊งของแนนซี่โจนาธานสตีฟและดัสตินจะได้ไปตามหาเบาะแสของเวกนาต่อจากเครื่องติดตามที่ติดอยู่กับตัวของดิมอกอกอน จนไปเจอเข้ากับกำแพงยักษ์สูงตระหง่านที่กันพวกเขาเอาไว้ครับ และก็ได้มารู้ว่ากำแพงแห่งนี้ล้อมพื้นที่เอาไว้อย่างกว้างขวางและมีจุดศูนย์กลางก็คือห้องทดลองฮอว์กินส์ที่ที่การทดลองมนุษย์พลังจิตเกิดขึ้น และเป็นที่ที่อีเลเว่นเนี่ยเปิดประตูมิติออก ซึ่งนั่นเกิดในโลกปกติ ส่วนใน Upside Down เรายังไม่รู้ครับว่ามันเก็บงำความลับอะไรเอาไว้บ้างก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป อีกฟากหนึ่งทางฝั่งของอีเลเว่นและฮอปเปอร์ที่ได้เค้นความลับจากทหาร และได้รู้ว่าตัวของด็อกเตอร์เคเนี่ยกำลังเก็บซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ ซึ่งได้มีคลื่นเสียงที่ใช้สยบผู้มีพลังจิต เหมือนกับคริปโตไนท์ของซูเปอร์แมน ซึ่งหากต้องใช้คลื่นเสียงมหาศาลขนาดนั้นพวกเขาต้องคิดอยู่แล้วว่าผู้ใช้พลังจิตที่อยู่ในห้องเนี่ยต้องทรงพลังก็เป็นใครไปไม่ได้ครับก็อาจจะเป็นตัวของเวกนา และสุดท้ายเนี่ยเมื่อฟันฝ่ากองทัพทหารเข้าไปในแลบก็ต้องพบว่าคนที่ถูกจับมาจริงๆไม่ใช่เวกนาครับแต่นี่คือหมายเลขแปดพี่สาวของอีเลเว่นที่โผล่มาในซีซั่นสองแล้วก็ไม่โผล่มาอีกเลยนั่นเอง ก็น่าสนใจว่า movement ต่อจากนี้หมายเลขแปด จะมาช่วยอีเลเว่นในการสยบเวกนาหรือเปล่า ทางด้านของฮอลลี่เนี่ยหลังจากที่เธอถูกจับตัวมาก็ได้มาอยู่ในโลกความทรงจำของเวกนาและก็ได้มาอยู่ที่บ้านของตระกูลคริล ก่อนที่เธอเนี่ยจะได้พบกับคนที่ไม่น่าเชื่อครับว่าเราเนี่ยจะได้เจอในนี้นั่นก็คือตัวของแม็กซ์ ที่ร่างจริงเธอนั้นกำลังนอนโคม่าอยู่ในโรงพยาบาลแต่จิตใจของเธอ ติดอยู่ในโลกความทรงจำของเวกนา ซึ่งหากใครจำกันได้ในซีซั่นที่สี่ เวกนาเคยบอกกับอีเลเว่นว่าทุกคนที่เขาฆ่าเนี่ยไม่ได้หายไปไหนครับ แต่มาอยู่ในโลกในจิตใจของเขาเท่านั้นเอง นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้อีเลเว่นไม่สามารถหาแม็กซ์เจอได้นั่นเอง และเราเนี่ยจะได้เห็นแม็กซ์เดินทางเร่ร่อนไปยังโลกความจำของเวกนาหรือเฮนรี่คริวที่ไม่มีที่สิ้นสุด รวมไปถึงหลุดเข้าไปในช่วงยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วได้พบกับจอยส์ในวัยเรียน ในขณะที่เธอเนี่ยกำลังแจกใบปลิวละครเวทีของเธอ เมื่อเราดูจากรายละเอียดใบปลิวนะครับ เราจะมีรายละเอียดดังนี้ ละครเวทีเนี่ยชื่อว่าโอคลาโฮมาสร้างมาจากละครบรอดเวย์ที่ทำการแสดงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ที่จอยส์เนี่ยรับหน้าที่ผู้กำกับ และเรามาดูที่วันที่การแสดงนะครับ วันที่การแสดงเนี่ยตรงกับวันที่ หก พฤศจิกายน เป็นวันเดียวกับที่วิลหายตัวไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม จากนั้นเนี่ยเรามาดูรายชื่อของผู้แสดงกัน มีทั้งตัวของเจมส์ ฮอปเปอร์จูเนียร์หรือคือตัวของจิม ฮอปเปอร์ของเรานี่เอง รวมไปถึงคาเรน ชิลเดรส ไม่ต้องเดาเลยครับว่าเธอคนนี้เนี่ยคือแม่ของไมค์วิลเลอร์ อีกทั้งยังมีตัวของแพตตี้นิวบี้ คนคนนี้เนี่ยคือพี่สาวบุญธรรมของบ๊อบนิวบี้ คนรักเก่าของจอยส์ที่ตายไปในซีซั่นสอง แถมเธอคนนี้เนี่ยยังเคยเป็นคนรักของเฮนรี่คิวหรือเวกน่าอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีชื่อของอลันมันสัน พ่อของเอ็ดดี้มันสัน และเท็ดวิลเลอร์ พ่อของไมค์อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าตัวละครรุ่นพ่อรุ่นแม่ในซีซั่นนี้เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันหมดตั้งแต่วัยเรียนของฮอว์กินส์นั่นเอง และก็ยังมีอีกหนึ่งดาวเด่นนั่นก็คือตัวของเฮนรี่คริวที่เขาจะมารับบทเป็นเคอร์รี่แม็กเลนคาวบอยเจ้าเสน่ห์และเป็นมิตร ซึ่งบทนี้เนี่ยเคยแสดงโดยฮิวจ์แจ็คแมนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็อยู่ในละครเวที Stranger Things The First Shadow ที่จะพาเราเนี่ยเข้าถึงเรื่องราวของเฮนรี่คริวให้ลึกมากกว่านี้ เสียดายบ้านเราเนี่ยไม่มีการเอามาแสดงครับ ก็ได้แต่หวังว่าไม่แน่อนาคตเราอาจจะได้ดูการแสดง The First Shadow ก็ได้นะครับ เผื่อใครอยากเอามาฉายอยากดูเหมือนกัน จากนั้นเนี่ยเราก็มารับรู้นะครับว่าแม็กซ์เนี่ยเกือบจะหนีออกมาได้แล้ว จากการที่ลูคัสได้เปิดเพลง Running Up That Hill ของ Kate Bush แต่อีกนิดเดียวก่อนที่จะออกมาได้ เพลงดันหยุดซะก่อน เสียดายมากครับ นั่นจึงทำให้แม็กซ์เองเนี่ยต้องหนีจากเวกนาและเธอได้ค้นพบกับเนินหินที่เขานั้นกลัว และไม่สามารถฝ่ามาได้ โดยสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยคืออะไรเราก็ยังไม่รู้ อาจจะเป็นสิ่งที่สะเทือนจิตใจในเบื้องลึกเบื้องหลังของเขา ที่อาจจะเป็นจุดอ่อนที่แท้จริงของเวกนาก็ได้ สุดท้ายเนี่ยเมื่อแม็กซ์ได้เห็นฮอลลี่ที่ถูกส่งตัวมาที่นี่ เธอก็เลยมีหวังที่จะหนีออกจากที่นี่ไปอีกครั้งครับ แต่จะทำยังไงคงต้องรอดูกันต่ออีกหนึ่งเดือน เพราะว่าจะมีตอนที่ชื่อว่า Escape from Camazotz ซึ่งเป็นตอนที่หกของซีซั่นนี้ เรามารอเอาใจช่วยแม็กซ์และฮอลลี่ไปด้วยกันนะครับ ส่วนอีกฟากหนึ่งทางด้านทหารยังคงมีความกังวลว่าอีเลเว่นเนี่ยคือตัวการของเรื่องทั้งหมด และเธอยังเป็นคนที่ลักพาตัวเด็กๆไปอีก ทหารเนี่ยจึงได้พาตัวเด็กๆจากทั่วทั้งฮอว์กินส์มาไว้ที่ศาลแม็กซี่ ซึ่งทางเหล่าฮีโร่ของเราก็ดูแล้วว่านี่เป็นวิธีที่ไม่น่า work เนื่องจากดีมอกอกอนเนี่ยจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ได้ และยิ่งเอาเด็กๆไปอยู่ด้วยกัน มันก็จะสามารถลักพาตัวไปได้ทีเดียวนั่นเองครับ และวิธีที่จะช่วยก็คือการส่งเดเร็กเข้าไปเป็นสาย และช่วยพาตัวเด็กๆที่เป็นเป้าหมายของเฮนรี่ออกมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นภารกิจที่ค่อนข้างที่จะสนุกมากๆครับ และก็ลุ้นมากๆในหลายส่วน ว่าเดเร็กจะทำได้ไหม เหล่ากลุ่มที่มุดใต้ดินมาจะทำสำเร็จหรือเปล่า สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สำเร็จครับ ดันโดนจับได้ แต่แล้วเวลาก็มาถึง เมื่อฝูงดีมอกอกอนได้ออกมาจากรอยแยกของประตูมิติ และบุกเข้าโจมตีทหาร ก่อให้เกิดเป็นหนึ่งในฉากที่โหดที่สุดของ Stranger Things ขึ้นมาทันทีทันใดครับ จริงๆมาต้องบอกว่าดูมาจนถึงตอนนี้ ผมแอบดีใจนิดหน่อยครับ ที่ตัวของไมค์มีบทที่ไม่จืดจางสักที ได้กลับมาเป็นผู้นำ มีการบูแล้วก็ช่วยคิดแผนเสมอ ต้องบอกเลยว่าคิดถึงไมค์คนนี้มากๆ หลังจากที่ไม่ได้เห็นตั้งแต่ซีซั่นแรกนู่นเลยครับ ซีซั่นต่อๆมาเนี่ยบทค่อนข้างที่จะจาง แต่ว่ามาในซีซั่นที่ห้าเนี่ยปลื้มมากๆเลยที่คนเดิมกลับมาแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ดูสู้กันไม่ไหวครับ และบอสตัวจริงอย่างเวกนาก็ได้โผล่ออกมาสักทีในโฉมใหม่ ที่ทางทีมงานของ Stranger Things เนี่ยเรียกว่าเวกนา สองจุดศูนย์ ที่โหดกว่าดุดันกว่า และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ออกมาไม่ถึงสองนาทีก็โชว์ความโหดด้วยการฆ่าทหารไปซะเฮี้ยน ก่อนที่จะได้มาคุยกับวิลเล็กน้อยถึงเป้าหมายของเขา นั่นก็คือการลักพาตัวเด็ก สิบสอง คน เพื่อไปสร้างโลกใหม่ โดยใช้วิธีการที่ทำเหมือนกับวิล ซึ่งน่าสนใจถึงการเลือกเด็กๆครับ ไม่รู้ว่าเลือกจากการเชื่อง่าย จิตใจอ่อนแอ หรือว่าพวกเขาอาจจะมีพลังจิตในอนาคตหรือเปล่า แต่จริงๆตรงนี้เนี่ยเหมือนทำให้เราเห็นภาพสะท้อนของเวกนาเขาเนี่ยก็คือฆาตกรที่ลักพาตัวเด็กๆ โดยที่ใช้วิธี grooming และลักพาตัวไปทำแผนของเขาให้สำเร็จนี่แหละครับ ซึ่งการใช้เด็ก สิบสอง คน อาจจะหมายถึงหน้าปัดนาฬิกา ที่เดิมทีเวกนาเนี่ยก็เคยใช้เสียงนาฬิกาที่บ้านของเขา เป็นเหมือนเสียงเตือนถึงมันในซีซั่นที่สี่ ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของเวลาและอวกาศหรือเปล่า เหมือนกับที่ผมเนี่ยเคยสงสัยในเรื่องทฤษฎีหลุมดำของครูคลาร์กที่เคยปรากฏไปก่อนหน้านี้ไหม อันนี้เดาเล่นๆนะครับ และบางทีการใช้วิวคนเดียว มันอาจจะไม่ได้มีพลังชีวิตมากพอในการสร้างโลกใหม่ เวกนาก็เลยต้องเลือกมามากถึง สิบสอง คนครับ และแล้วสุดท้าย moment ที่เรารอคอยก็มาถึง นั่นก็คือการที่วิลเนี่ยสามารถใช้พลังจิตจัดการกับดีมอกอกอนได้สักที สมกับตอนที่สี่เนี่ยที่มีชื่อว่า Sorcerer ที่ก็แอบใบ้มาตั้งนานแล้วครับ ตั้งแต่ตอนที่วิลเนี่ยแต่งตัวเป็นจอมเวท หรือสัมผัสได้ถึงเวกนา และก็มารู้ว่าที่แท้แล้ววิลนั้นสามารถเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเวกนาได้ ถ้าหากเขาเนี่ยได้เข้าใกล้กันมากพอ วิลได้รับรู้จากจิตศูนย์รวม ว่าเขาเนี่ยคือเวกนา จากนั้นจึงสามารถดึงพลังจากเวกนามาใช้ได้ด้วยแบบที่ไมค์เนี่ยเคยแนะนำวิลเอาไว้ก่อนหน้าครับ ทีนี้เนี่ยจะบอกว่าใน volume หนึ่งคือการเคลียร์เรื่องราวของวิลก็ได้ คอยปลดล็อกเรื่องราวในจิตใจ โดยที่มีตัวของโรบินเป็นคนแนะนำและปลอบประโลมเขา เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยต่างชอบเพศเดียวเหมือนกัน ในยุคนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการยอมรับกันมาก ต้องไม่ให้ใครรู้เพราะว่ากลัวจะเป็นตัวประหลาด ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาวิลเองเนี่ยไม่มีใครที่เข้าใจเขา จนมาถึงวันนี้เนี่ยมีโรบินที่คอยอยู่กับเขา และคอยปลอบโยนในตัวของวิล ให้ปล่อยวางเรื่องราวทั้งหมด รักตัวเอง เลิกกลัว และปล่อยตัวเองเป็นอิสระ ยอมรับตัวตนของตัวเอง ตรงนี้เนี่ยจึงทำให้วิลได้มีการเค้นศักยภาพนั้นออกมาได้อย่างเต็มที่ เหมือนกับวิธีที่แอลทำนั่นแหละครับ ต้องบอกว่าเป็น moment ที่ cinema มากๆเลย จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าตลอดหลายซีซั่นของ Stranger Things มักจะมีการสลับเปลี่ยนคู่หูทำภารกิจอยู่เรื่อยๆ และการเลือกให้วิลคู่กับโรบิน ต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆ ทั้งสองคนเนี่ยต่างเข้าใจและก็เติมเต็มซึ่งกันและกันได้อย่างดีเยี่ยม และทำให้เราได้มีผู้มีพลังจิตเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งแล้วครับ และหากทุกคนสังเกตกันดีๆ ท่าทางการใช้มือของวิลจะง่ายขึ้นเหมือนกับเวกนา เรียกได้ว่านี่คือการแฮ็กระบบอย่างแท้จริงครับ และต้องมาตามต่อว่าในเมื่อวิลสามารถใช้พลังได้แล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป เรื่องที่น่ากังวลก็คือ หากเวกนาตาย ตัวของวิลจะตายตามหรือเปล่า สรุปตอนนี้เลยนะครับ อีเลฟเว่น และฮอปส์ได้เจอกับหมายเลขแปดที่ถูกด็อกเตอร์เคจับตัวมา ในขณะที่ดัสติน สตีฟ แนนซี่ และโจนาธาน ก็ได้หลงมาอยู่ในโลก Upside Down อีกฟากของเมือง ขณะเดียวกัน ฮอลลี่และแม็กซ์ ก็ได้หาทางที่จะออกไปจากโลกในจิตใจของเวกนา และตัวของเวกนาเนี่ย ก็ได้ออกมาจับตัวเด็กๆเป้าหมายของเขา เพื่อนำไปสร้างโลกใหม่ ขณะเดียวกันวิลก็สามารถที่จะใช้พลังจิตของเวกนาได้แล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับกับ volume หนึ่งของ Stranger Things ซีซั่นห้า ที่ต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆ กระชับ ลุ้น แล้วก็สมการรอคอย มีติดนิดเดียวเลยก็คือต้องรอไปอีกหนึ่งเดือนกูจะได้ดูสามตอนต่อไป รวมไปถึงตอนจบที่มาตอนปีใหม่ด้วย อดใจรอกันอีกหน่อยแล้วกันครับ และทุกคนล่ะครับ ดู Stranger Things ซีซั่นห้า volume ที่หนึ่งมาแล้ว รู้สึกยังไงกันบ้าง อดใจรอ volume ที่สองกันไม่ไหวแล้วหรือเปล่า ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ